Loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content? Say where you are, but it hurts like hell.
อีกแล้วครับ มันกลับมาอีกแล้วครับ <laughs> กลับมาพบกับเกม Breakfast at Cemetery นะครับ เกมที่ไม่น่ากลัวที่สุดในโลกนะฮะ เป็นเกมผีที่ไม่เอาอะไรเลยนะ โอเค กลับไปเริ่มต้นนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วกันเลย หลังจากที่มีคนมากมายนะ บอกให้เล่นต่อนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันทำมาต่อแค่ไหนนะฮะ โอเค <laughs> สวัสดีนะเราเอง เราชื่อนายกระดูกไง ตอนนี้เรากำลังคันหูอยู่ ไม่รู้เป็นอะไร เอาซัมลีอ่ะลืมไปว่าไม่มีหูนะอย่าเอาหูนี้ปวดหัวเลยนะ <laughs> ปวดหัวเลยนะตบบ้องหัวตัวเองเขามีแต่บ้องหูนี่ตบกระโหลกนะเพี้ยเพี้ยเพี้ยนะเกรียนมาก ตบเกรียนแตกเลยเนี่ยฉันมีความสามารถนะในการ มองมือตามลูกตาเขาเรียกว่า <laughs> ลูกตาสัมผัสกับมือนะโอ้ดู มองได้360ชึบอ่ะมันเลิกมอง <laughs> ขัดฟันก็ได้ปวดหัวเลย คันขี้กาก เขาขี้กากกัน เดี๋ยว เอ้าปวดหัวเลย เอาละคุณผู้ชมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะพบกับเกม Breakfast at Cemetery อีกครั้งนะครับจาก part ที่แล้วเราเนี่ยเราเล่นไปไม่รู้กี่ด่านนะฮะเล่นกันประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับตัดคลิปประมาณเหลือ10 นาทีนะปวดหัวเลยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากนะฮะดูอย่างซอสมะเขือเทศกับ เบคอนก็กำลังผสมพันธุ์กันอยู่นะดู ขวดสั่นและไอ้ขนมปังนี่จะไปไหนวะเนี่ยกูยังไม่ทันเล่นเลยปวดหัวเลย ต้องรีใหม่ตอนนี้แล้วมันจะเข็นไปไหนโอเคอย่าพูดพร่ำทำเพลงอะไรฮะต้องรีบกิน <laughs> กินขนมปังก่อนงับงับงับอร่อย ใส่ซอสใส่ซอสเฮ้ยลืมใส่ซอสใส่ขนมปัง <laughs> ดูหน้าวับวู้ เอาเบคอนหายไปชิ้นหนึ่งเอาซอสมะเขือเทศอู้วู้ไปกินแม่งแล้ว เราใจร้อนไปหน่อยแต่นี่ <laughs> แล้วนี่มันจะไปไหนเนี่ยกูยังไม่ทันได้เริ่มเล่นอ่ะ ดันออกมาแล้วก็ดันกลับเลยนะใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้กลับมาได้ก่อนโอ้เพื่อนน้ำแตกเนี่ยเมนไหลประจำเดือนมาไม่ปกติวัดแน่โยนทิ้งเอาโยนทิ้งเอากินงับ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  <laughs> อิ่ม เจอ เอาลูกตาไปแกเดี๋ยวลูกตาใส่ซอสลูกตาใส่ซอสเอาซอสหมด ป่าครับซอสหมดครับเอาผีเอาไปเอา ไปเลยเอาเบคอนหล่นไปอันเบคอนกินโตะแม่งพ่อกูเป็นปวกงัดปวดหัวเลย ถึงใส่นี่เริ่มเล่นไหมเราต้องกินอย่างไวงัดนะกินอย่างไวโจ้ เทประจำเดือนนะใส่วับโยนซอสทิ้งนะปวดประโยชน์แล้วก็ออกไป <laughs> โอ้ซุปไข่นะไข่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 อ่ะทำไมมันจิ้มไม่ขึ้น <laughs> ทำไมเอาจิ้มในลูกตาโอ้ลูกตาโอ้นะเราสามารถเอาลูกตาเราไปเอาลูกตา <laughs> ลูกตากูไปไหนแล้ว ลูกตา <laughs> ลูกตากูขยับโต๊ะ โอ้ขยับโต๊ะให้เป็นลูกตัวเอ็มเอาแล้วซอสมะเขือเทศมาอยู่ตรงนั้นได้ไงเอาแล้วซอสเอาลวกไปจะหมดทีนี้เดี๋ยว โอ้ปวดหัวเลย เอาใหม่ฮะชื่อโอ้พี่เทเอาอาปากเลย <laughs> อาปากแล้วเทชื่อเพิ่มความอร่อยวับโยนขวดไปนู่น <laughs> งับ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 เนี่ยหยิบเชื่อ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ปวดหัวเลย รู้สึกว่ามันจิ้มอ้าวลอยมาจากไหนเนี่ยรู้สึกว่ามันจิ้มไม่ได้แน่กระดกเบคอนเข้าปากอ่ะอ้าวเดี๋ยว ผีมาผี เอาซ่อมไปเอาซ่อม ผีบอกขอบใจนะที่หลังไม่ต้องไอ้ผีโง่เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเหลือ6 วิ 6 วิ 2 วิ 2 วิเอาเฮ้ยไม่ทัน โอ้ ใครจะชนะอยู่แล้ว ทีนี้นี่ชุบ เทประจำเดือนวาบลาดควับ โยนซอสไปไกลฮะ แล้วก็หยิบชิมครีมแน่ซอสมะเขือเทศได้เป็นครีมเลยแล้วก็จุ่มนมทำไม <laughs> มันจะกินส้มหรือไงเนี่ย กินเอาเฮ้ยเดี๋ยวความโต๊ะอย่าเป็นความโต๊ะงับงับงับเอาปากอย่าค้างลูกเอามาอีกแล้วไอ้นี่มาครับผีมา เอาเฮ้ยมึงจะเอาโต๊ะกูไปทำไม <laughs> กูกินอยู่ โอ้ย คันหูปวดหัวเลย คนกำลังกินอยู่แล้วมันจะเอาไปทำมะเขือพวงอะไรเอามะเขือเทศไปแทนนะใส่บิดชิมครีมงับ จุ่มนมนะเอากินงับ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  <laughs> ชื่นใจ อ้าวอย่าเพิ่งกระดกเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น นะมัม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 เหลืออีกหนึ่งตอนหนึ่งตอน มัมมัม มัมสิว้าวเย่ <laughs> วู้ชนะเกมนี้ได้นี่แบบรู้สึกสะใจ บอกเลย เหมือนแบบนะเหมือนเด็ก หอยเมอร์นะฮะไม่ต้องผวนนี่อะไรนี่ มี แพนเค้กนะฮะดาราสาวสุดสวย เหมือนแพนเค้กกินอันนี้โอ้เล่นมุกอะไรเนี่ยแล้วก็มี น้ำผึ้ง เอ้ย ไม่ใช่ นี่ <laughs> อันนี้มันซอสอะไรวะเนี่ยซอสขี้ไม่รู้ฮะเทโอ้เหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อย <laughs> ว้าว บิดชิมครีมงับงับเอาเชียว <laughs> ได้ลูกตาแล้วลูกตาเอาลูกตาเมื่อกี้ลูกตาเฉียงเฉียง โอ้อร่อยดีกูไปแดกแล้วไอ้เหี้ยไม่อร่อยแน่ ซอสเหลืองนี้ผมว่าต้องเป็นซอส ดูแล้วมันเป็นลูกนะลูกกลมๆนะมีใบไม้เนี่ยอาจจะเป็นซอสไข่ ไข่บ้านไหนมันมีใบไม้ขึ้นมาจากฟองวะ โอเคเราจะทำการ หยิบ บิดชิมครีมชิมครีมเอ้ยยังไม่ได้ชิมครีมนี่ชิมครีมของแท้ <laughs> วู้ นะเอาเด้งกระเด้งงับจิ้มก่อนงับงับงับเอางับงับเย่เอากินพอลูกตาลูกตาเอาลูกตาเดี๋ยวลูกตาจะไม่อร่อยเอาขวดซอสซอส ซอสเอาผีมาเอาซอสไปแล้วเอาไปเลยเอามึงจะเอาโต๊ะกูไปทำไม เอาโต๊ะไปทำไม ปวดหัวเลย ขวดซอสก็อยู่ ขวดซอสเมื่อกี้ก็อยู่ตรงหน้า จะเอาไปทำไมวะ ไม่เอาไม่ชื่อ แน่เอาช้อนมาจิ้ม จิ้มลูกตากันอ๋อปรุงรสชาติอ้าวซอสหมด ซอสหมด ซอสหมดทำยังไงเอากินไม่ถึงไม่ถึงกูกินไม่ใช่เอาลวกไปได้ยังไงวะมึงถ้าโลตกเอาลงไปหมดเลยที่นี่แม่งเอ้ย ไม่เอาละแล้วมึงมาเอาอะไรเนี่ยกูไม่มีอะไรให้แล้วมันยังจะมาเอาอ่ะ <laughs> มาแล้วก็ไปแบบห้อยๆ โอ้ จะอ้าวทำไมมันกินไม่พอวะกินอาปาก เอาอาปาก งับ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  เย่อะ เอากระเด้งเอาลูกตา ลูกตาบอกอ๋อทำไมฉันเห็นหัวใจตัวเองนี่เขาเรียกว่าการเห็นใจนะเห็นใจ เห็นใจคนเห็นใจฉันไหมน่าเห็นแน่นอนฮะเต็มหน้าเลยแบบนี้ มีเม็ดถั่วสาหร่ายโอ้โหมีพร้อมซอสมะเขือเทศนะฮะ เดี๋ยวราดซอสก่อนเอาซอสไม่ออกเอาซอสกูไปนู่นแล้วกูจะเอาอะไรไม่ไหวแล้วควับโต๊ะแม่ง <laughs> ปวดหัวเลย ทำไมซอสไม่ไหล ทำไมซอสไม่ไหลทำไมซอสไม่ไหลฮะโอ้เสริมนมมาฮะ ไปเสริมหน้าอกมาโอ้ใหญ่ใช้ได้รักผัว รักมากด้วยชึบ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 แน่ ไอ้ซอนส้มนี้ไปไกลๆกันได้ไหมได้เวลากิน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 ครับคุณผู้ชมกินดิเอากินดิกินเอาจะกินชามทำไม จะไปติดชามทำเอาล่วงหมดเลยที่นี่กูจะกินอะไรกูจะกิน <laughs> อู้ปวดหัวเลย เอานี้ออกไปก่อนเลย นี่มา ชึบ ใส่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  ได้เวลากินละ งำ งำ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 กระเด้งกระเด้งเข้าปากเข้าปากว้าว ชนะแล้วรู้สึกสะใจ ปวดหัวเลย Breakfast God โอ้โหได้เวลากินอาหารระดับพระเจ้าโอ้โห ต้องกินระดับพระเจ้า มันต้องใส่ซอส แม่โจ้ นี่อะไรเนี่ยมีชีสแผ่นนะไม่รู้ว่าชีสหรือขนมรังผึ้งจ้า <laughs> ทาขี้ไปโอ้โหได้เวลากินแล้วจี้ กินเดี๋ยวทำไมไม่กิน กิน กินเอาโต๊ะเดี๋ยวจะเพิ่งโต๊ะกูไอ้เหี้ยพี่ โต๊ะกู เอาเว้ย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  เอาทำไมไม่กินกิน กินกินคำหนึ่งคำหนึ่งว้าว ว้าว ว้าว ได้เวลาง่ำโอ้โห ทีนี้มาโอ้เอาไข่ดาวไข่ดาวมันมีชีวิตเนี่ยมันมาจากดาวเสาร์ ใช่ป่าวะดูว่าดาวอาทิตย์ดาวอังคารอย่างนี้มาเล่นนี่โอ้ นะในเวลาเปิดพิสดารว้าเทประจำเดือนใส่แล้วก็ได้เวลาเสวยอาหารอ้าว <laughs> เสวยอาหารแม่งบินไปนู่นหมดเลย ทำไง ได้แค่เกาหัว เกาหัวหมดหัวเลยแล้วจะมันตั้งอยู่ได้ ยังไงวะ เอาพาดหัว พาดหัวนี่เขาเรียกว่าพาดหัวข่าวนะฮะ เอาไปเลยไป บ๊ายบาย ไปไกลได้ควาย ชีวิตมันต้องสู้ฮะ หรือว่าเราจะแบบย่อท้ออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเราก็ต้องสู้ฮะ จริง นี่ได้เวลาง่ำง่ำง่ำ <laughs> เทซอสควับ เอาซ่อมเกะกะเกะกะ กินก่อน <laughs> โอ้ เอ้า กินไข่ดาวทีเดียวจบเลยเหรอโอ้โหง่ายขนาดนี้ก็ไม่บอก มันกลับมาอีกไอ้ซีเรียลใส่นมเนี่ย รู้สึกมันเอามันด่านเดิมมันกลับมานี่แหละไม่เป็นไรฮะอร่อยเหาะอร่อยเหาะ <laughs> อ๋อ ได้เวลาง่ำแล้วง่ำ ง่ำง่ำ เย้กินก่อนงับงับงับ ได้เวลาเสวยอาหาร <laughs> เย้ เอานมยังติดปากอยู่ <laughs> นมติดปาก โอ้ แสดงว่ามันอร่อยมากเดี๋ยวนะเราวางแผนก่อนนะครับโดยการที่เราต้องจิ้มไข่ให้แตกก่อนนะแผนของเราจิ้มไข่ให้แตกปั๊บนะเราเอานมเทใส่นะฮะแล้วก็โรยซีเรียลเอ้ย โอเคในหัวแผนในหัวมาแล้วแผนในหัวมาแล้ว จิ้มไข่ แล้วนมก็จะหายไปเลยไอสัตว์เอ้ย โอ้ยกูไม่เล่นแล้วปวดหัวเลย นี่ผมลองมาประมาณ50 ตาแล้วนะ50 ตาที่ผมต้องนั่งอยู่กับไอ้กระดูกหน้าโง่แล้วก็ไอ้โต๊ะอาหารปัญญาอ่อนนี้นะ ผมจะนั่งดูไข่มันทำให้นมผมเนี่ย บินไปนู่นโอเคเราจะเล่นกันตาสุดท้ายฮะ ตาสุดท้ายกูจิ้มตามาเล่นกันไอ้ควาย <laughs> ความโต๊ะแม่งพอ เลิกเลย พอเลยไม่ต้องเล่นอีกเลย ใครอยากเล่นก็ไปซื้อเอาฮะ60 บาท นะลิงก์ก็ไปหาโหลดเอาเองนะไม่มีลิงก์โหลดหรอกจริงเกมนี้นะผมเสียงแหบไปดูคุณผู้ชมดู แบบโวยวายโวยวายอยู่คนเดียวโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะถ้าคุณผู้ชมชอบนะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับโอเคครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับบ๊ายบายครับผมอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆชนมือเชื่อ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
Are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? If our love.